เป็นทั้งปีครับ
รับมาตอนไหน
ช่วงเจ็ดโมง
เมื่อเช้านี้
รับมากี่ถุง
รับมาเท่าไหร่
นี่ครับตอนนี้
แค่นี้
ตอนนี้
กี่ถุง
หกครับ
หกถุง ไม่เป็นไรแล้วก็ว่าตามมันก่อน หกถุงซื้อมาเท่าไหร่ราคาเนี่ย
ไม่ทันใจ
ยังไม่ได้จ่ายนั่นแหละตกลงกันที่เท่าไหร่ ที่แจ้งไปน่ะ มีเบอร์
ก็สิบคนนี้ก็เห็นคน เอาเอ็มไปเนี่ย
โทรหาแกลูกบ้าน
เอ็มไปไหน
ไปนู่นเนี่ยไป
ทั้งกลุ่ม
เจอ
เจอเอ็มเลย เอ็มไปไหนเอ็มอ่ะ
ที่ส่งเขาเนี่ย
สามพัน
ถุงละสามพัน
ส่งแค่หา
ตอนนี้ส่งเงินไปบ้างหรือยัง กี่บาทก็ยังไม่ได้ส่ง งานทีดิ ถูกไหม
มาวิดีโอ